วันนี้เป็นวันแรกของการฉีดวัคซีนพระราชทาน โดยโรงพยาบาลมหาราชร่วมกับเทศบาลนครนครราชสีมา และศูนย์คนโคราชรักจริงไม่ทิ้งกัน ลงพื้นที่ฉีดวัคซีนพระราชทานให้กับชุมชนวัดหลักร้อยนะคะ ซึ่งวันนี้เราเลือกเอ่อผู้ป่วยติดเตียง แล้วก็ผู้สูงอายุซึ่งอยู่ท้ายซอยนะคะ เป็นสองพ่อลูก ฉีดโดยผอ.โรงพยาบาลมหาราชนะคะ
ปอดว่าเป็นในผู้สูงอายุกับคนที่มีโรคเรื้อรังต่างๆเหล่านี้นะครับ โอกาสที่จะทำให้เสียชีวิตจะสูง แล้วก็จากข้อมูลที่เราได้ ตรวจวัดดูตลอดนะครับ เช็คดูตลอดในหมื่นกว่าคนเนี่ยก็จะเป็นคนที่ส่วนใหญ่ ก็จะเป็นผู้สูงอายุกว่าร้อยละแปดสิบ แล้วก็เป็นเจ็ดแปดกลุ่มโรคเนี่ยนะครับ ที่มีน้ำหนักเช่นน้ำหนักเยอะๆอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ที่มีภูมิคุ้มกันต่ำเนี่ยนะครับแล้วไวรัสลงปอดก็จะอันตรายมาก เอาไม่อยู่ครับถ้าพูดง่ายๆเอาไม่อยู่ ก็จะเป็นในกลุ่มนี้สูง เพราะฉะนั้นผมอยากจะขอแนะนำอย่างนี้นะครับว่า สำหรับท่านที่ยังไม่ฉีดเนี่ยยุทธศาสตร์ตอนนี้ก็คือเราอยากจะฉีดเพื่อป้องกันการเสียชีวิต กับการเป็นการเข้าสู่ ไอ ซี ยู หนักๆถ้าไม่มีเลยนะครับ ถ้าไม่มีภูมิคุ้มกันเลย ไม่เคยฉีดวัคซีนมาก่อนเลยเนี่ย อันตรายมาก โดยเฉพาะใน หกศูนย์แปด ที่เราบอกคือในกลุ่มผู้สูงอายุกับกับโรคเรื้อรังดังกล่าวเนี่ยนะครับ เพราะว่า พอเราไม่มีภูมิคุ้มกันเลย พอโรคมันเข้ามาปุ๊บเนี่ยมันจะแพร่ไปเร็วมาก แล้วขยายความรุนแรง ไปได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็มักจะเอาไม่อยู่จริงๆ ในแง่หลักการนี้นะครับ แล้วก็เราพบว่าในคนที่ เสียชีวิตเนี่ยแทบจะไม่มีเลยนะครับรายไหนที่ได้วัคซีนครบสองโดสแล้ว ต้องพูดอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยประสิทธิภาพของการฉีดวัคซีนเนี่ยป้องกันการเสียชีวิตกับการเข้าสู่ ไอ ซี ยู เนี่ย ได้ผลจริง ได้ผลจริง เพราะฉะนั้นคนก็อาจจะมีหลายท่านอาจจะเป็นกังวลในเรื่องของความเสี่ยง ความเสี่ยงว่าในการฉีดวัคซีนแล้วเนี่ยมันจะเป็นอันตรายจะทำให้เสียชีวิตได้ ต้องเรียนด้วยความเคารพอย่างนี้ครับว่า ไอ้ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นข่าวที่ปรากฏตั้งแต่ตอนแรกๆเลย ตอนที่เกิดขึ้นวัคซีนในโลกนี้ตั้งแต่ประมาณก่อน ก่อนเดือนธันวาคมปีที่แล้ว แล้วมันเป็นวัคซีนชนิดที่ต้องเรียนตรงๆว่ามันไม่ใช่วัคซีนที่เราฉีดอยู่ในเวลานี้ เป็นวัคซีนที่มันเกิดขึ้นในเวลานั้นนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนั้นเนี่ยแล้วก็สองตรงนั้นมันยังไม่มีใครตั้งตัว ว่าจะรองรับกับการฉีดวัคซีนตรงนั้นยังไง แต่ว่าหลังจากนั้นเราได้เรียนรู้มา เรียนรู้มาจนกระทั่งเรามีมาตรการในการที่ฉีดวัคซีนว่าคนต่างๆเหล่านั้นเนี่ย ที่มักจะเสียชีวิตจากการแพ้กระทันหันมากที่สุดเนี่ย ก็จะต้องเฝ้าระวังอย่างน้อยสามสิบนาที ซึ่งโรงพยาบาลมหาราชเองเนี่ยก็เป็นตัวอย่างโมเดลหนึ่งเลย ที่ฉีดวัคซีนนำร่องของประเทศจนกระทั่งทั้งแทบจะเรียกว่าทั้งประเทศเนี่ยเอาแนวทางและวิธีการของเราเนี่ยไปเป็นตัวอย่าง จนเขาเรียกว่าโคราชโมเดล นะครับที่ฉีดอยู่ในเวลานี้นะครับตอนนี้เฉพาะมหาราชเองนะครับฉีดวัคซีนให้พี่น้องเราทั้งหมดเนี่ยนะครับสองแสนกว่าโดสแล้วนะครับ สองแสนกว่าคนที่ฉีดมาแต่ก็ยังไม่พอเพราะตอนนี้เราฉีดไปอยู่ที่ประมาณแค่ร้อยละสามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ นะครับผลดีของการฉีดวัคซีนครั้งนี้จะเห็นได้ว่าในเขตอำเภอเมืองที่เราฉีดได้เป็นส่วนใหญ่นี่นะครับ ฉีดไปแล้วกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ใน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่สังเกตนะครับว่าระลอกนี้ตั้งแต่ที่มี ล็อกดาวน์มาแล้วก็เอาคนกลับบ้าน จากกรุงเทพกลับเข้ามาโคราชเนี่ยมีทำให้คนไข้จากเดิมที่เรามีอยู่นะครับวันละสิบกว่ารายเพิ่มขึ้นมาเป็นวันละสี่ห้าร้อยราย ต่อวันต่อวันต่อวัน จนจากเดิมที่มีคนไข้สะสมเนี่ยไม่ถึงพัน จนตอนนี้สะสมอยู่ในโคราชเกือบสองหมื่น นะครับแต่ในเกือบสองหมื่นเนี่ยถ้าใครไปตรวจดูในข้อมูลในปัจจุบันนะครับจะพบว่า อัตราการติดเชื้อที่อยู่ในนครราชสีมาในอำเภอเมืองเนี่ยนะครับ วันหนึ่งก็ไม่เกินสิบยี่สิบรายเองในขณะที่อำเภอรอบข้างเราที่ในจังหวัดเราแต่ว่ามีอัตราการฉีดได้น้อยกว่าในอำเภอเมืองก็มีการติดที่มากกว่า ทั้งที่มีประชากรน้อยกว่าเราเยอะ เพราะฉะนั้นตรงนี้หนึ่งเนี่ยมันป้องกันได้ไม่
เลย
วัคซีนพระราชทานนะจ๊ะ
ตอนนี้เราจะ เราจะประสานใครเนาะ
เป็นไงคุณลุง เป็นไงบ้างครับคุณลุงวันนี้ ดีใจเนาะ อืมวัคซีนในหลวง พระราชทานมา โอ้ ครับครับครับ สาธุสาธุ
โมครับ
โม
ครับผม
นามสกุลอะไรครับ
พัชรินซ่องสะโดมครับบอกตรงๆนะ
เอาบอก พัชริน
ชื่อนายพัชรินซ่องสะโดมค่ะ
ซ่องสะดม
ค่ะ นายม่วงซ่องสะโดมค่ะ
อืม
สองพ่อลูก
สองพ่อลูก
ค่ะ
ค่ะและนี่นะคะหลังจากฉีดเสร็จเรามีความรู้สึกว่าทั้งพ่อลูกเนี่ยคือปลาบปลื้มปิติมากคุณพ่อน้ำตาคลอเลยนะคะเพราะว่าท่านเป็นผู้สูงอายุและวันนี้เดิมทีอาจจะต้องฉีดเฉพาะลูกชายเพราะเป็นคนไข้ติดเตียงแต่เนื่องจากทางโรงพยาบาลมีวัคซีนมาด้วยผอ.โรงพยาบาลมหาราชก็ส่งก็มีเมตตานะคะก็ฉีดให้คุณพ่อของคนไข้ที่ติดเตียงด้วยคือวันนี้เรารู้สึกปลาบปลื้มและปิติที่โรงพยาบาลมหาราชและเทศบาลรวมทั้งศูนย์คนโคราชรักจริงไม่ทิ้งกันลงพื้นที่นะคะหาประชาชนที่เดือดร้อนจริงๆวันนี้ชาวโคราชที่เดือดร้อนจริงๆได้รับวัคซีนแล้วค่ะ